หาไม่ได้อีกแล้ว นี่ตำรวจทำงานหนักเลย เดี๋ยว ประสาทอะไร นี่ต้องขึ้นเลยนะผมไปลองอะ หลักฐานอยู่ในนี้นะ อาจารย์ เอาเก้าอี้ขึ้นมา
ครับครับผม
เอาเก้าอี้ขึ้นมา
มาเลย เก้าอี้นั้นมันทรงเกียรติมันจะมาแย่งเราได้ยังไงพวกโจร
ไม่ได้แย่งเก้าอี้นะครับ ท่านชูวิทย์ที่เคารพ
เอา
เป็นเรื่องของกรรมุนาวัตตีโลโกครับคือสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม
ครับครับ
และ
อยากนั่งตัวนี้
กรรมสนองกรรม คือวันก่อนประธานสภาสั่งตำรวจสภาอุ้มผมวันนี้ตำรวจสภาก็ต้องมาอุ้มประธานสภาออกนอก
ใช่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  ยังมีแผลอยู่เลย ยังมีแผลอยู่
ห้องประชุมสภา
มีแผลอยู่
ท่านชูวิทย์ก็เป็นพยาน
กันไว้บัลลังก์ห้ามขึ้น เก้าอี้คืนมายัง เอ้าแล้วตัวเนี้ย
สำรองมีสองตัว
เอ้า
ตัวทานอยู่ตรงนี้ สำรองหาย
<laughs> โอ้สนุกจริงๆอันนี้
ครับ
ดีจริงๆ
เพราะว่าประธานสภาไม่ยึด
หลัก
รัฐธรรมนูญไม่เคารพกฎหมาย ลำทุลัง
โอ้ภาพเด็ด ภาพเด็ดๆทั้งนั้นน่ะ ถ้าแย่งเก้าอี้อ่ะ ถ้าแย่งเก้าอี้เนี่ย ภาพเด็ดนี่โอ้เด็ดมากเลยอ่ะ
ต้องเอาออกสื่อเลยนะชูวิทย์
<laughs> ได้ ว้าวนี่ก็เกินไปแล้วนะเกินนะ สุดยอดเลย เก้าอี้อยู่ข้างหลัง เก้าอี้อยู่ข้างหลังสองตัว
ครับครับเดี๋ยว
ยกขึ้นมาเลย
ยกมาเลย
ยกขึ้นมาเลย ยกขึ้นมาเลยนี่ข้างหลังนี่ ข้างหลังเนี่ย แล้วก็ไปปิดประตูข้างนอกเลยแล้วยืนตรงนี้คนละคนห้ามใครขึ้นมา ประตูหลังอ่ะ เอามาแล้วเก้าอี้มาแล้ว มาแล้วมาแล้วอ่ะ ลบหน่อย ไอ้ตัวนั้นไปทางนู้น
ไว้ริมโน้นริมโน้น
ไปริมนู้น นี่ของประธานตรงกลางถูกแล้วถูกแล้วอ่ะ
ถูกแล้วตัวแรกถูกกลาง
เธอนี่มา
ถูกมาตรงนี้
โอเควางมาแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
ถูกแล้ว
ถูกแล้วถูกแล้ว
ถูกแล้ว
เฮ้ยนี่ถูกแล้วเขาลองก้นอันนี้คนนู้นลองก้น
ไอ้ตรงนู้นไม่ไว้ไอ้
อันนั้นก็ลองหลัง
นั้นผิดแล้วนะ
อะไรระวังงั้นไปเดี๋ยวเขาก็มาทำเอง
อ๋อ
อย่าให้ใครขึ้นมาแล้วกัน
ครับผม
เก้าอี้มาแล้วเก้าอี้ประธานมาแล้วกลับมาเหมือนเดิม เมื่อกี้แย่งเอาเก้าอี้ลง
เล่นเก้าอี้ดนตรี
เรียบร้อยเดี๋ยวกันตรงนี้ไว้คนหนึ่งแล้วประตูนอกเนี่ย ไม่ให้ขึ้นมา
ครับผม
ไม่รู้ว่าจะป่วนเอาเก้าอี้
เดี๋ยวโดนตั้งกรรมการนะ
ไม่เป็นไรครับ
ว่าประธานหน้าแดงเลย
สนุกดีครับ
เรียบร้อย เรียบร้อยเหตุการณ์สงบ โอ้โหประวัติศาสตร์